ฉลาดรู้ ยุคแห่งการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล หากน้องๆเจอข้อความแบบนี้ขึ้นมาบนหน้า Messenger ใน Facebook น้องๆจะทำอย่างไร เพราะบางทีน้องๆเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากจนเกินไป ซึ่งอาจส่งผลเสียหลายอย่างมาให้น้องๆ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ถูกขโมยตัวตน เพื่อนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรม รวมถึงสร้างความเสียหายทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยนำข้อมูลของเราไปแอบอ้าง เพื่อปลอมแปลงเป็นเรา และสร้างความเสียหายให้เรา ตัวอย่างเช่น สไปซ์ตัวปลอม ปลอม Facebook ไปคุยกับหนุ่มแว่น แล้วทีนี้หนุ่มแว่นเลยไปหาสไปซ์ตัวจริง ซึ่งสไปซ์ตัวจริงไม่รู้เรื่อง หนุ่มแว่นก็โกรธมาก และทำการทำร้ายสไปซ์ตัวจริงจนบาดเจ็บ สอง อาจถูกติดตามหรือสะกดรอยตาม เพื่อทำร้าย เกิดขึ้นได้จากที่น้องๆเช็คอินที่อยู่แบบเรียลไทม์ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นว่าน้องๆอยู่ที่ไหน ทำอะไร ซึ่งผู้ไม่หวังดีอาจจะสะกดรอยตามได้ สาม ถูกคุกคามทางเพศ หรือถูกล่อลวงทางเพศ โดยผู้ไม่หวังดี ทั้งร่างกายและคำพูด ซึ่งเกิดได้จากการโพสต์รูปภาพวิดีโอส่วนตัวในลักษณะโป๊เปลือย การรับแอดคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเป็นเพื่อน ซึ่งอาจจะทำให้ถูกข่มขู่ด้วยคำพูดต่างๆ จนสร้างความหวาดกลัวและกระทบต่อการใช้ชีวิต สี่ ถูกกลั่นแกล้งหรือรังแกบนโลกออนไลน์ เช่น การล้อเลียนรูปร่างหน้าตา รสนิยมส่วนตัว จนทำให้เกิดความอับอาย ตัวอย่างเช่น เด็กๆกลุ่มนี้มากินชาบูที่ร้านร้านหนึ่ง ทางร้านได้ขอถ่ายรูปเพื่อโปรโมทร้าน แต่ปรากฏว่าคอมเมนต์ต่างๆที่คอมเมนต์กลับมานั้น ออกไปในทางคุกคามทางเพศ เช่น คำว่าเนื้อขาวจริงๆ แอดเห็นมากับตา ซึ่งเด็กๆคนนี้แค่มานั่งกินข้าวกับเพื่อนเอง ซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ควรมองข้าม ทำไมวัยรุ่นจึงนิยมแชร์ทุกสิ่ง หรือที่จริงแล้ว การแชร์คือกลวิธีการรักษาความเป็นส่วนตัวในแบบของวัยรุ่น จริงไหม ดังนั้นคิดก่อนแชร์และคิดก่อนโพสต์ งั้นเรามาดูวิธีการป้องกันการหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของน้องๆ ว่าอันไหนคือข้อมูลจริง อันไหนคือข้อมูลปลอม หนึ่ง ตรวจสอบแหล่งที่มา เช็คดูถึงแหล่งที่มา ต้นตอของแหล่งข่าว นั้นว่าเป็นข่าวที่ถูกส่งต่อกันมาแบบแชร์ลูกโซ่ หรือไม่มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า สอง ก่อนแชร์ต่อให้ดูรายงานของแหล่งข่าวอื่นๆประกอบ หรือถามจากผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ เพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของเนื้อข่าว สาม สังเกตสิ่งที่ผิดปกติ พวกคำสะกดผิด วันที่ลงในข่าว หรือการวางเลเยอร์ของข่าวที่ไม่เป็นมืออาชีพ ยกตัวอย่าง อยากให้น้องๆสังเกตความผิดปกติของข้อความ ว่ามีอะไรนะที่ผิดปกติ ลองสังเกตดีๆแล้วจะเห็น คำว่าโควิด ที่ผิด จริงๆคำว่าโควิด ต้องเป็นดอเด็ก สี่ วิธีที่ใช้ในการพาดหัวข่าว สื่อมักจะใช้การพาดหัวข่าวที่สะดุดตา หรือดูไม่น่าเป็นไปได้ เพื่อหลอกให้เราหลงเชื่อ และเกิดการแชร์ต่อ ให้ระวังว่านั่นอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้ ห้า อย่าหลงเชื่อสื่อโฆษณาที่เกินความจริง ส่วนมากจะมาในรูปแบบของการพนันออนไลน์ เพราะมักใช้กลอุบาย พวกคำชวนเชื่อ เช่น มีเงินในช่วงโควิด หาเงินค่าเทอม หรือลงทุนง่ายๆได้เงินไว เป็นกลอุบายร้ายที่มักจูงใจคนทั่วๆไป และน้องๆ ได้ไม่ยาก ข้อมูลส่วนตัวหลุดไป เสียเงิน เสียตัว เสียใจ ใครก็ช่วยไม่ได้